อาวุธประจำตัวพระศิวะก็คือตรีศูล
ตีศูนย์อืม
เราจะไม่เคยเห็นใครทำตรีศูลเลย
อืมอืม
แต่รายการมันตระสยามครั้งนี้นี่ทำตรีศูลพระศิวะนี่
สุดยอด
มาใส่เป็นกำไล
อ่า อ่า
แน่เป็นกำไลข้อมือเลย
เอาโชว์อาจารย์โชว์อาจารย์
ดูอาจารย์
อ่าดูอาจารย์ดูอาจารย์
เป็นกำไลข้อมือเลย
อาจารย์ใส่ยังสวยอ่ะสวยสวยจริง
อย่างเท่ อย่างเทพเลย
สวยมาก
คือเอาตรีศูลพระศิวะมาทำเป็นกำไล
ครับ
กำไลในที่นี้ก็คือเราบอกแล้วว่าชื่อก็กำไล
ทำอะไรก็กำไร
อืม
ทำอะไรก็
แล้ว
ใช่
กำไล
เคล็ดแล้ว
นำซับเป็นตรีศูลแห่งพระศิวะเนี่ย คือเป็นกำไลที่อะไรยังปกป้อง
เพราะเป็นอาวุธของพระศิวะใช่ไหม
เป็นอาวุธของพระศิวะยังปกป้องตัวเราด้วย
ค่ะ ค่ะ
อ่า
ในการต่อสู้ดิ้นรนฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคต่างๆเป็นอาวุธที่พกติดตัวเปรียบเสมือนกับมีอาวุธของพระศิวะติดตัว
ครับ อืมอืม
ค่ะ
ทำลายล้างพวกผู้ผีปีศาจคิดไม่ดีคนที่คิดไม่ดีทั้งหลาย
ครับ
รวมถึงคนที่ทำธุรกิจเหมือนเรา
อืม
อืม
คนที่เป็นคู่แข่งเราเราก็มีอาวุธที่ใช้ในการปกป้อง
โอ้ยต้อง
ค่ะ
ในการทำลายล้างอันนี้ในตรีศูลเนี่ยก็ยังมีบันเดาะ
พกเลย
บันเดาะ
บันดอกบันดอก
บันเดาะก็คือเราจะสังเกตว่า เวลาพราหมณ์จะทำพิธีก็จะเป่าสังลั่นบันเดาะ
อ่า อ่าลาดบันดอกใช่
บันเดาะนี่เป็นเสียงแห่งการรวมพ
อืม
อ๋อบันดอกคือการรวมพล
ลเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ความยิ่ง
อืม
ต่าง
ใหญ่
อ๋อครับ
ๆคือต้องมาหมด
ต้องมาหมด
อืม
ได้ยินเสียงบันเดาะก็อยู่ไม่ได้ต้องมาหมด
อ๋อ คือถ้าได้ยินเสียงบันดอกใครก็อยู่แถวๆนั้นก็ต้องมาเทวดาองค์ไหนก็ต้องมาอ๋อ
ต้องมาหมดอยู่ไม่ได้ต้องมาหมด
อืม
โอเค
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราเอามาทำเป็นกำไลเนี่ยแล้วมีบันเดาะเนี่ย
อืม
กำไลทุกอย่างก็ต้องมาหมด
อ๋
อื
มันต้องมา
ม
อ
หมดทุกอย่างกำไลมันต้องมาหมดที่เป็นกำไลเนี่ยมันต้องมาหมด
สุดยอด อืม
ค่ะ
ครับ
นำซ้ำเนี่ยตัวกำไลที่เราทำเนี่ย
ครับ
ยังคาดไปด้วยสัญลักษณ์ของความสมบูรณ์
ค่ะ
อืม
กำไลสัญลักษณ์ของความสมบูรณ์ของพระแม่ลักษมีด้วย
ครับ
อืม
ของพระแม่อุมาด้วย
ค่ะ
ครับ
และตัวด้านในกำไลเนี่ย ถ้าใครพลิกดูเนี่ย ตัวด้านในกำไลเนี่ยก็มีสัญลักษณ์
อืม
ของตัวแทนแห่งพระศิวะทั้งด้านในด้านนอก
นี่เหรอ
ค่ะ
ทั้งหมดเนี่ยคือสร้างตามศาสตร์ในการ
อืม
สร้างอาวุธเทพ
พูดง่ายๆอาจารย์ไม่ทำแค่สวยอย่างเดียวต้องทำตามตำราของเขาด้วยใช่
ของพระศิวะ ถูก
ถูก
ไหม
ให้ถูกต้องตาม
ต้อง
อ่า
ตำรา
อ่า
แล้วก็เนื้อชนวนมวลสารเนี่ย เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์ด้วย
มีผสมเมกสิทธิ์ด้วยเหรออาจารย์
อืม
ไม่ใช่ผสมเนื้อเมฆสิทธิ์เลย
เนื้อเมกสิทธิ์เลยเหรอโอ้โห
เอาเนื้อเมฆสิทธิ์ทำเลยเนี่ย
โอ้โห
เพื่อว่ามันจะได้สิทธิไงเอา
อ๋
อ๋อเป็นสิทธิ
ชื่อว่าสิทธิ
อสุทธิอ่าอ่า
แล้วก็กำไลเนี่ยชื่อมันบอกแล้วว่ากำไลมันเป็นตัวที่หนุนดวง
กำไร อืม
เสริม
อืม
อืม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 
ดวง มันก็ไม่มีวัตถุมงคลมันก็ไม่มีเนื้อโลหะอะไรที่มันจะเป็นเลิศ
อ่าสู้
ค่ะ
ที่สุดในการทำพิธีเรื่องหนุนดวง
เมกสิทธิ์ได้อืม ครับ
เท่าเมฆสิทธิ์
ครับครับอืม
ในวัตถุมงคลสายมูชุดนี้เนี่ย
ครับ
ก็คือกำไลตรีศูลแห่งพระศิวะเนี่ย
กำไรตีศูนย์พระศิวะอืม
กำไลตรีศูลแห่งพระศิวะเนี่ย เราทำออกมาเนื้อในเนี่ยเป็นเนื้อเมฆสิทธิ์หมด
เนื้อในนะอ่า
อืม
เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์หมดก็จะมี3เวอร์ชั่น
อ่า อ่า อ่า
ค่ะ
ก็คือเป็นเนื้อเมฆสิทธิ์ไม่มีการชุบ
ไม่ชุบเลยเลย
อืมแบบนี้
แต่ใส่ไปนานๆมันจะเขียวนะ
อืม แบบนี้แบบนี้แบบนี้
แบบนี้แบบนี้
ไม่ได้เขียวอาจารย์
อ๋อจะเขียวใช่ไหมอ๋อเมกะสิทธิ์ใช่
เพราะว่ามันเป็นเนื้อเมฆสิทธิ์ไง
อ๋อ
เพราะมันกะมันจะเป็นสีเขียว
ใส่ไปนานๆแล้วมันจะเขียวแต่เขียวเนี่ยเราก็ล้างได้
ค่ะ
มันไม่ได้เขียวแบบสนิมสนิมเขียวใช่ไหมอาจารย์
แล้วแต่เนื้อคนเลย
อ๋อแล้วแต่เนื้อคน
อืม
แล้วแต่เนื้อ
อ๋อ
แล้วแต่เหงื่อ
กับเหงื่อคน
อ่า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 
แต่ถ้ามันเขียวเนี่ยก็ล้างได้เคล็ดวิธีการล้างก็น้ำมะนาว
อ๋อน้ำมะนาวอ๋อโอเค
น้ำมะนาวน้ำมะขามเปียกอะไรขัดได้ขัดเลยไม่
อืมอืม
อ๋อ
ค่ะ
เสีย
โอเคโอเค
ถ้ามันเป็นเนื้อที่ไม่ชุบนะ
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็อีกแบบนึงคือมันเป็นเครื่องรางสายมู
อืม
ค่ะ
ก็จะมีพวกผู้หญิงสวยงาม
อ่า
ใช
ยูทูบเบอร์คน
่
อ่า
ทำการทุกวันนี้คนทำการค้าเป็นนักยูทูบเบอร์หมดแล้ว
อ่าใช่
อืม
ไปเป็นโลกออนไลน์หมดแล้วสวยงามกันหมดแล้ว
ใช่ ใช่ใช่
ใช่
ทุกคนก็เลยอยากจะได้ที่เป็นสีทองทอง
อ่า
อ่าฮะ
เราก็เลยไปชุบทอง
ชุบทองให้อ่า
ร้านแจ็คสันนะบริษัทแจ็คสันเป็นบริษัทที่ชุบทองแพงที่สุด
ดังที่สุดเลยอาจารย์
ในประเทศไทย
อืม
คนเล่นพระหลายหลายคนเนี่ยไม่กล้าชุบที่นี่
อืม เขาแพง
อืม
ถ้าชุบที่อื่น100ชุบที่นี่ก็400อ่ะ
โอ้โ
โอ้โ
4
ห
ห
เท่าอ่ะ แล้วไม่ง้อด้วย
จะชุบก็ชุบไม่ชุบก็เรื่องของคุณ
ชุบกับชุบไปชุบก็เรื่องของมึงไม่ง้อด้วย เร่งไม่ได้ด้วย
เลี้ยงไม่ได้อีก
คุณภาพ
ไม่ง้อไม่ว่าเร่งไม่ได้ด้วยเพราะว่าคุณภาพในการชุบของเขาค่อนข้างสูง
อืม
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 เราก็เลยเอาเนี่ยกำไรไปชุบทอง
อืม
ที่บริษัทแจ็คสัน
ครับ
ค่ะ
ซึ่งถือเป็นร้านชุบทองที่เจ๋งที่สุดแล้วก็ยังมีประเภทหนึ่งก็คือเอาไปชุบหน้า
ครับ ชุบหน้าพิงโก
ก็คือพิงโก
อ่า
บางคนเรียกทองชมพู
ทองชมพูอ่า
อืม
ทองชมพู
นี่ทองชมพู
อินโก
เพราะว่าพวกสายมูเนี่ยเขาจะชอบสีทอง
อ่า
กับสีพิงโก
อ่า
ใช่
เราก็เลยไปชุบแต่ค่าชุบเนี่ย ชุบพิงโกถูกกว่าชุบทอง
ชุบทองแพงกว่า
อืม
เพราะชุบทองมันใช้ทองหลายไมครอนมาก
อ่า อืม
ค่ะ
แต่มันลอกนะนานๆไปมันก็ลอกพูดให้เข้าใจไว้ก่อนเลยว่า
อ่า ต้องพูดให้เคลียร์นะไม่ได้ทองแท้
ก็ยังไงก็คือว่า
ใช่มันไม่ใช่ทองแท้
ก็ชุบน่ะ
มันไม่ได้ทองแท้
นานๆไปมันก็ลอก
อ่าอ่าอ่า
เราไม่มานั่งโกหกสร้างภาพอยู่แล้ว
อ่าอ่าอ่า
ค่ะ
นานๆไปมันก็ลอกแต่มันอาจจะนานมากกว่าคนอื่นหลายเท่า
อ่าอ่าอ่า
อืม
เพราะเราชุบมาอย่างดี
ชุบดีอ่าชุบดี
ค่ะ
ชุบมาเป็นอย่างดี
อืมอืม
วันหน้าเนี่ย ถ้าเกิดมันลอกเราจะไปชุบเองก็ได้
อืม อืม
อืม
เราจะไปชุบเองก็ได้แล้ววันหน้ามันลอกเราจะไปชุบเองก็ได้
ชุบใหม่ อืมอืม อืมอืมอืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย หนึ่งเลยมันเป็นเครื่องรางของขลังในสายมู
ใช่
ครับครับ
ใช่ไหมปกติที่แพงมากนะในพวกยูทูบเบอร์ขายวง
ใช่
4-5 พันเลยนะ
ใช่ใช่
ที่เขาขายกันนะแต่ก็ยังไม่ใช่เครื่องรางของขลัง
ค่ะ
ใช่ใช่แค่สวยงามอย่างเดียว
แนวนี้ ได้แต่สวยงามเราทำเป็นทั้งความสวยงามและเครื่องรางของขลัง
อืม สวยงามด้วย
อืม
อืม
ชิ้นแรก
ครับ
ในบรรษัทสยามที่ทำเป็นกำไร
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยากจะเผยแพร่ออกไปให้ทุกคนใส่ไปแบบ ให้มันเกิดแรงกระเพื่อมในโซเชียล
อืมอืม
เราก็เลยตั้งใจว่าให้ราคาที่ไม่แพงอันนี้ถือเป็นเครื่องรางสายมูในรายการบรรษัทสยาม
ค่ะ
ชิ้นแรก
ชิ้นแรก
ที่เป็นจิวเวลรี่อย่างสวย
สวยมาก
เขาขายกันอ่ะ 7-8 พันนะวงเนี่ย
เชื่อ
ใช่
7-8 พัน
เชื่อ
บาทที่ชุบทองเนี่ย
เชื่อ
พวก สายมูที่เห็นกลุ่มอื่นนะ
อ่า เชื่อเลย
ค่ะ
ขาย 7-8 พันเลย
เชื่อ
เพราะว่าค่าชุบค่าอะไรก็หลายตังค์แล้วก็เนื้อหามวลสารที่ไม่ใช่แบบเราด้วย
แล้วหันจะหันเข้าหันออกยังไงก็ได้โอ
ได้หมด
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 เค
อ่าอ่า
ได้หมดเอาสวยงามที่เราชอบได้
ค่ะ
อืมโอเค
หมด ได้หมดจะใส่ซ้ายใส่ขวาได้หมด
แล้วแต่เลยอ่าอ่า
ได้หมด
ได้หมดจะไปใส่ซ้ายใส่ขวาก็ได้หมด
อืม
ได้ได้
เอาไปแขวนหน้าบ้านกันคุณไสยมนต์ดำก็ได้เพราะเป็นอาวุธ
อ๋ออ่า
อ๋อเป็นอาวุธสามารถกันด้วยแล้วก็เพิ่มเกี่ยวเรื่อง
ใช่ ไว้ในรถ
อ่า
กำไรด้วย
คือดีสุด
ไว้ในรถดีสุด
ต้องมีอันหนึ่ง